กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ CB Car Build 2442 นะครับ เราจะ ไปพาไปทำวิธีลง mod กันนะครับของเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลย ETS2 mod นะครับ ผมแล้วก็นี่เลยผม เว็บที่ผมใช้ประจำก็จะเว็บนี้นะครับ ets2.lt นะครับ วันนี้เราก็จะมา mod รถแล้วกันนะ ลงง่ายๆนะครับ สแกนเนี่ยอันนี้ ลองดูครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ แล้วก็โหลดไปเลย อันนี้มันจะเป็นไฟล์ SCS นะครับ นี่ครับดาวน์โหลด หรือ ใช้เวลาสักครู่ครับ MyCom ครับ MyCom แล้วก็ Document นะครับ นี่ชื่อเกมครับ Euro Truck นะครับ แล้วก็ไปคำว่า mod นี่ ก็จะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะวางเลย ครับ นี่ผมลงไปแล้วนะครับผมไม่ลงซ้ำนะครับนี่ ก็เดี๋ยวทุกท่านก็วางเลยปั๊บเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับ ก็กลับมาแล้วครับผม ก็มาอยู่ในเกมนะครับ แล้วก็ไปลง mod เลยคำว่า mod นะครับหนึ่งนะครับ mod เยอะนี่ครับ ก็ติ๊กไปเลยนี่ มันจะ เรียงกันมาครับ แต่ mod ผมเยอะนะครับผมก็ คอมจะช้าหน่อยแล้วก็ confirm ไป แล้ว ครับเริ่มเกมได้เลยครับเดี๋ยวมาเจอกันในเกม ก็มาอยู่ เข้ามาในหน้าเกมแล้วนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราไปซื้อรถกันเลย นี่ครับกดตรงอันนี้ mod นะครับก็นี่คันนี้เลย แล้วก็แต่งสักหน่อยครับ customize นะครับ แต่งสักหน่อย เดี๋ยวไม่รอนะครับ นี่ครับ อันนี้เลือกมี3แบบนะครับที่ปัดน้ำฝน นี่เป็นสีดำนะครับอันนี้ก็จะเป็นสี โครเมียมนะครับ อันนี้ก็ได้ นี่แหละอันนี้มีราว ข้างจับข้างประตูด้วยครับนี่ ครับ 6x4 ไปเลย ไปแล้วก็อันนี้จะเป็น เครื่องยนต์นะครับ V8 500 แรงม้าอันนี้เราก็เครื่องเดิมๆครับ อันนี้ต่อไปก็เป็น ชุดเกียร์นะครับ ยกเกียร์อันนี้10 speed นะครับ Super 10B นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในครับ อันนี้ โอ้สีดำครับ อันนี้ก็เป็น ลายไม้นะครับ แบบนี้ละกันแพงสุดละ อันนี้ก็จะเป็นสีนะครับเลือกสีลาย โอ้ยอันนี้เท่ว่ะ สีขาว นี่ ยังไง ไปมาดูรายละเอียดอะไรกันนะครับ ของแต่งเยอะ นี่เป็นแต่นะครับ ใส่ไปคู่หนึ่งเลยแล้ว นี่ ตุ๊กตามิชลินครับขาดไม่ได้ นี่ก็เป็น L ยัง ไม่สวย แต่อีก โอ้6ตัวครับ นี่ครับ ของแต่งเยอะ อันนี้เป็นป้าย คนหัว อันนี้กัน กระจกข้างดูกระจกข้าง เฮ้ย นี่ยังสวย อันนี้ละกัน อันนี้ก็จะเป็นโอ้โห แต่งได้โคตรเยอะครับ นี่ก็เป็นไฟครับ มีซุปเปอร์นะครับนี่ซุปเปอร์ไปเลย ใส่ไฟไปครับ นี่ครับไปต่อครับอันนี้กันชนหน้านะครับ มีใส่ไม่ได้ครับไม่มีอะไรแต่ง นี่โอ้โห ต้องอย่างนี้เลย ไฟสวยจริง อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับด้านล่าง นี่ครับสแกนเนียมันต้องอย่างนี้ นี่ เปี้ย นี่อะไรอ๋ออันนี้เป็นฝาปิดถังนะครับฝาข้างถัง ปิดดีกว่าอันนี้ท่อเสียนะครับ โอ้ นี่เลยคู่ไปเลย อันนี้ออกไหน อันนี้นะครับแพงสุด เราต้องเอาแพงสุดครับ เปลี่ยนล้อหน่อยล้อดำครับ นี่ เป็นไง ดู อันนี้ภายในนะครับ โอเคครับ แล้วก็ ออกมาแล้วนะครับออกมาอยู่หน้าศูนย์นะครับ นี่ครับสแกนเนียครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมมองในกันครับในหัวเก๋งนะครับ วันนี้ก็ วิทยุนะครับวอนะครับ วอสื่อสารนะครับ กระจก นี่ครับ โอ้ในศูนย์เขาซ่อมอะไรกันวะ นี่ครับดู โครเมียมนะครับ ซูเปอร์ 360นะครับ 113M นะครับรหัสใช่ไหม นี่นะครับ เรามาฟังเสียงกันก่อน มาแล้ว นี่ครับ เปิดปิดกระจก นี่ก็ภายในครับ นี่ครับเสียงครับ โอ้เบรกดี แต่เราไปรับหากันครับ โอ้โห นี่ครับไปรับหางครับ โอ้สวยนะครับ ดำประกายแดงนะครับ นี่ สวยครับ เดี๋ยวเราลองไปรับหางกันดู นี่เสียงแตรเป็นไงนะ โอ้ยโอ้ยจะชนกูแล้วโอ้ โอ้ ลองดูครับ จะแรงแค่ไหนครับ โอ้ไฟ นี่ครับผ่าไฟแดงซะแล้ว นี่ครับ เลี้ยวขวา โอ้ยมีหัวยาวด้วยป่ะโอ้ โคตรเอาโคตรเอา โอ้ย เอาละครับ มอเตอร์เวย์แล้ว ขอเข้าหน่อยลูกพี่โอ้โหดู ชนไหมล่ะ โอ้มีหัวยาวด้วยครับ แรงอยู่ครับ นี่ เสียงครับ เสียงแบบว่านุ่มๆแน่นๆนะ ขึ้นมอเตอร์เวย์แล้ว เรามีบัตรนะครับ โอ้ดู